สวัสดีครับผมกำนันนัทบัวทองผู้สมัครสกเขตลาดกระบังผู้สมัครเบอร์ห้าเขตลาดกระบังพรรคไทยสร้างไทยนำทีมโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คนทำจริงไม่ทิ้งพื้นที่ ยิ้มง่ายแต่มุกตลกไม่มีพูดน้อยต่อยหนักเขาฉายาผมในลาดกระบังคือทำงานอย่างเดียวยังไม่ค่อยพูด เกิดเหตุมีนบุรีแฝงแสนแสบยี่สิบห้าปีก็ ย้ายมาอยู่ลาดกระบังย้ายมาได้ปีหนึ่งก็ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นมาได้สิบ สิบเอ็ดปีสี่หนึ่งก็ได้รับรางวัลกำนันแหนบทองคำของกรุงเทพมหานครปีสี่ห้าเลือกตั้งมาได้เป็นสขสามสมัยในเขตลาดกระบังเลือกตั้งสามครั้ง ครั้งแรกก็ได้หมื่นหมื่นจุดนิดหนึ่งหมื่นครั้งสองครั้งสองนี่ไปบวช ไปบวชว่าจะอยู่ต่อชาวบ้านรู้ก็ขอเจ้าวาด ขอให้กำนันศึกมาช่วยก่อน <laughs> ศึกมาช่วยลาดกระบังให้มันดีกว่านี้เพราะกำนันทำมาตลอดน้ำท่วมอะไรกำนันลงลงคุกตลอดเพราะเราลูกชาวนา ทำคือเราลงน้ำลงท่าโดยไม่ต้อง ไม่ต้องหยับไม่ต้องแหยงไม่ต้องอะไรเราลุยแบบลุยเท้าเปล่าได้เลยจากนั้นมาก็ได้รับตำแหน่งประธานสภาเขตห้าสมัยแล้วตอนเป็นกำนันผมก็เป็นมือปราบเป็นกำนันที่หนุ่มที่สุดในกรุงเทพห้าวอยู่อะคือการปราบปราบยาเสพติดปราบขโมยปราบพวกนักเลงเนี่ยเราสามารถทำได้การที่เขตเขาเห็นตัวนี้เขาก็ส่งผลงานเข้ามหาดไทยเราก็เป็นสิ่งภูมิใจได้ติดแหนบทองคำเราติดก็ได้ภูมิใจได้เป็นกำนันแหนบทองคำมันมีปืนกระบอกหนึ่งลูกโม่สามแปด ชุดขาว ชุดขาวชุดหนึ่งแล้วก็แหนบทองคำสองสลึงที่ได้เป็นเกียรติยศของเรา ตอนโควิดเนี่ยผมกว่าจะนอนได้ประมาณตีสามตีสี่โทรศัพท์เข้าขอความช่วยเหลือคือรับวันคืนประมาณร้อยสายเรื่องหาโรงพยาบาลเรื่องหายาแล้วเราไม่มีทุนเราก็เริ่มทำเองจ้างลูกน้องคนหนึ่ง แล้วเราทำเองคนหนึ่งลงแจกน้ำยาพ่นยาน้ำยาฆ่าเชื้อ ไปพ่นตามชาวบ้านที่เขาเรียกร้องขอมาทุกวันนี้เมื่อก่อนผมน้ำหนักแปดสิบหกทำตัวเนี้ยใส่ชุด พี พี อี น้ำหนักเลยเหลือเจ็ดสิบลงมายี่สิบกว่าโลแล้วหุ่นดีเลยเมื่อก่อนตั้งใจลดไม่ลดอ่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ลดไปเยอะมากเปลี่ยนกางเกงสามชุดแล้วคือทำแล้วจิตใจมันมีความสุขเราได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ทั้งๆที่เราไม่ได้เงินมีแต่เสียเงินทั้งนั้นแหละแต่มาได้ความสุขเท่านั้นเองความสุขทางใจ อันดับหนึ่งก็คือเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมนี่เป็นหลักเลยท่วมซ้ำซากเพราะเป็นจุดรับน้ำ ก็พื้นที่เราต่ำของลาดกระบังแล้วก็ปัญหาเรื่องท่อระบายน้ำท่ออุดตันตามหมู่บ้านต่างๆที่ปลูกมานานหลายสิบปีท่อระบายน้ำมันก็เล็กบ้านสองร้อย สามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยมันก็ท่วมเรื่อง ถนนหนทางตอนนี้ชำรุดมากคือมันกึ่งชนบทของลาดกระบังถ้ามองตรงนี้แลดูดีแต่บางส่วนเนี่ยยังเป็นถนนดินลูกรังยังมีเยอะตามซอยต่างๆ น้ำท่วมปัญหานี้หนักหนาสาหัสแล้วเป็นงบประมาณที่ใช้แล้วหมดไปกระสอบทรายปีละหลาย เป็นหลายๆสิบล้านถ้าเรามีตำแหน่งหน้าที่แล้วที่เราพอจะ ประสานได้เราอยากจะทำบูรณาการให้ไม่ไม่ไม่มีน้ำท่วมในเขตลาดกระบังเราจะทำยังไงให้บูรณาการให้ยั่งยืนตอนนี้จะแก้ไขแบบบูรณาการใหญ่ระดับกทมระดับประเทศต้องมาร่วมกันตรงนี้ ก็ขอฝากพี่น้องชาวลาดกระบังมาอยากจะดูแลชาวลาดกระบังให้คุณภาพดีกว่านี้ตอนนี้ถ้าเราได้ผู้ว่าเบอร์สิบเอ็ดท่านศิธามาเนี่ยการทำงานมันก็จะประสานกันได้ดีขึ้น การงบประมาณเรื่องอะไรมันก็เป็นทีมเดียวทำงานเป็นทีมได้และมีคนหญิงอีกคนที่อยู่ข้างหลังเราที่ เรื่องงบประมาณอะไรท่านก็จะช่วยผลักดันมาให้เราได้ ก็ฝากทั้งสามคนท่านคุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าทีม ท่านศิธาศิวลีเบอร์สิบเอ็ดและผมเบอร์ห้า เราจะทำจริงไม่ทิ้งพื้นที่อย่างที่ ทุกท่านเคยเห็นว่าผมทำงานมายังไงก็รู้อยู่ ถ้าเมื่อสิบปีก่อนทุกคนจะผมจะเห็นได้ชัด ตอนนี้มันห่างหายมาสิบปีแล้วมันก็อาจจะ จางไปบ้างแต่ก็ยังทำเหมือนเดิมครับถึงอายุจะมาก แต่ใจยังสู้อยู่ครับ สู้เพื่อชาวลาดกระบังของเรานะครับอย่าลืมเบอร์ห้านะครับ